สวัสดีค่ะ เจอกับฟิล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้นึกถึงรถตอนเดียวเพลาลอย ต้องเต็นท์นอบออโต้คาร์ที่เดียวเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ฟิล์มจะพามาชมรถตอนเดียวเพลาลอยที่เต็นท์ของเรากันค่ะ ตามกันมาเลย
เอาละค่ะก่อนจะไปดูรถนะคะหงจะมาบอกว่าที่เต็นท์ของเราอ่ะมีรถหลากหลายมากนะคะทั้งเป็นตอนเดียวแบบธรรมดาตอนเดียวแบบใส่ตู้ตอนเดียวแบบใส่รั้วตอนเดียวแบบเสริมแหนบเสริมเพลานะคะโซนแรกของเรากันเลยนะคะจะเป็นโซนของตอนเดียวแบบธรรมดาไปดูพร้อมกันค่ะ มาถึงโซนแรกของเรานะคะโซนนี้จะเป็นรถตอนเดียวแบบธรรมดานะคะที่นี่นะคะรถตอนเดียวแบบธรรมดาของเรานะคะถ้าลูกค้าอยากได้รั้วอยากได้ตู้เราพร้อมจัดทำให้นะคะคือครบจบในที่เดียวเลยราคาเริ่มต้นของรถตอนเดียวของเรานะคะอยู่ที่ สองแสน กว่าเท่านั้นเองค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของรถตอนเดียวตู้ค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้อลูมิเนียมหรือว่าตู้ทึบนะคะเรามีทั้งแบบเพลาลอยและแบบธรรมดาค่ะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสน กว่าเท่านั้นเองนะคะมาเลือกกันได้เลยจ้า มาโซนนี้นะคะจะเป็นรถตอนเดียวแบบโฟร์วินค่ะใครจะเอาขึ้นเขาลงห้วยนะคะเราก็มีหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ตอนเดียวเพลาลอยที่เต็นท์ของเรานะคะมีหลากหลายรุ่นเหมือนกันค่ะที่สำคัญนะคะตอนเดียวที่เต็นท์ของเรานะคะมีรับรองวิศวะลงหน้าเล่มให้เรียบร้อยค่ะ ราคาเริ่มต้นของเพลาลอยนะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าเท่านั้นเองค่ะมาชมที่นี่กันได้นะคะ เอาละค่ะเราก็ได้ชมรถตอนเดียวที่เต็นท์ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นเด็ดๆของเราก็มีเหมือนกันค่ะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะนั่นก็คือรับบัตรเติมน้ำมันฟรี หนึ่งหมื่น บาทใช้ได้นานถึงหกเดือนนะคะมาที่นี่นะคะได้ทั้งรถสวยและโปรโมชั่นดีค่ะมาที่นอบออโต้คาร์ทั้งสองสาขาของเรานะคะสาขาหนึ่งฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ติดวัดเนินพิชัยสาขาสองฝั่งขาไปพัทลุงติดกับปั๊มปตทท่าช้างเราเปิดบริการทุกวันมาชมกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หงขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ